เฉยๆป่ะ ไม่เผ็ดอย่างที่คิดป่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ชมกำลังจะไปกินร้านส้มตำน้องรีจ๊อย ช่วงนี้มันเป็นร้านที่ค่อนข้างจะ popular มาก เรียกได้ว่ายูทูบเบอร์แทบจะทุกช่องอะไปมาหมดแล้ว ก็เกิดความรู้สึกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงต้องมาร้านนี้กิมมิคของร้านก็คือใส่พริกเยอะเป็นโลใช่ไหมในส้มตำ
เดี๋ยวลูกจะใส่ทั้งหมดนี่เลยเหรอ โอ้ เยอะเยอะ ของเออ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงนิดๆ ไม่รู้ว่าคนเยอะไหมเพราะวันนี้วันเสาร์ด้วยอะเดี๋ยววันนี้ชมจะพาเพื่อนคนจีนมากินด้วยแหละ เพื่อนตายแน่เลย ฉันก็ตาย ฉันก็ไม่กินเผ็ด ส้มตำโจโจะนะฮะ อยู่ในย่านรัชโยธิน ถ้าใครมา บี ที เอส เนี่ย ลงได้ทั้งเสนาแล้วก็เมเจอร์เลย แต่เห็นช่องพี่พีทอีทแหละ เขาบอกว่าเขาขับรถมาเขาจอดที่เมเจอร์รัชโยธิน อ๋อ นี่ไงถึงแล้วทุกคน ส้มตำน้องรีจ๊อย ไม่เผ็ดไม่ขายนะฮะ เปิดร้านที่นี่ โอ้ย คุณพระคุณเจ้า นี่ร้านเพิ่งเปิดได้สองชั่วโมงเองอะ ห้าโมงเย็น โอ้ my god เอาไงดีอะ เนื่องจากว่าดิฉันเป็นคนขยัน แล้วก็สู้ชีวิตมาก พอเห็นคนแบบนี้ทำยังไงจ้าคนอย่างเราเรา ไลน์แมนละกัน
คนไทยด้วย
ไม่ไหวว่ะ นี่คือส้มตำโจโจที่เราสั่งกันมานะฮะ สีน่ากลัวมากเลยอะส้มตำ โอ้โห นี่ขนาดตำไทยนะ น่ากลัวมาก บิลทั้งหมดก็คือ เก้าร้อยสี่สิบบาทนะคะ今天有一个嘉宾，你介绍自介绍啊， <laughs> 介绍自己一下。
สวัสดีครับไลเอิลนะครับ
วันนี้พร้อมไหมคะ准备好了吗？准备吃最辣的ส้มตำ
ยังไม่พร้อมเลย
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมปะวะ เธออยากกินอันไหนก่อน
อยากกิน ปิ้งไก่
ไม่ได้ signature ของร้านนี้มันคือแบบความเผ็ดความที่แบบเขาใส่พริกเยอะไม่เหมือนร้านอื่น
โอเคงั้นลงอันนี้ก่อน
ลุย 让中国人先吃。
โอเค我我要把这个倒出来。
你吃过这个对吧？这个叫什么？
ข้าวเหนียว
คนจีนจะกินแล้วนะคะทุกคน เป็นไง เฉยๆป่ะ ไม่เผ็ดอย่างที่คิดป่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เผ็ดมาก
จริงเหรอ เวอร์
จริงลง
มันเผ็ดมากเลยเหรอ
ลงจริง
ไหนมันจะสักเท่าไหร่กันวะ เอาแค่นี้แล้วกัน เมื่อกี้เธอกินคำใหญ่แล้วออกมาเลยเผ็ดไงคนจีนจะกินแล้วนะคะทุกคน
ใช่ไหม
เผ็ดเผ็ดกว่าตำไทยปกติอ่ะ
อืม
อันนี้ให้สามกะโหลก ความเผ็ด
ถ้ากินอันนี้แล้วกินข้าวเหนียวมันจะรู้สึกเผ็ดลง
ตำรวมนะฮะ
ไหน
ตำรวมตรงนี้นะคะเขาใส่ปลาหมึกมาเขากินไปแล้วอ่ะเป็นไงบ้าง
อันนี้เค็มๆแต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดเท่าอันนี้
ก็ดูไม่เท่าไหร่
เอาน้ำหนึ่งแก้วได้ไหมครับ
ไม่เบิกน้ำก่อน
แกกินคำใหญ่ไง อุ้ยร้องไห้แล้วอ่ะ
เอาเป็นโค้กไหม
เฮ้ยแต่ฉันอยากกินอันนี้ตำกุ้งสดอันนี้ดูเผ็ดที่สุดแล้วมั้งตำกุ้งสด สงสารอ่ะ
มันยังไงมันยังไง
อืมอันนี้เริ่มมาแล้ว อันนี้เผ็ดสุดเลยจากสามจานนี้เฮ้ยแต่อร่อยนะมันเป็นเผ็ดแบบ เผ็ดแบบนัว
ลงด้วย
เป็นยังไงเป็นยังไง
感觉怎么样คะ เป็นไงบ้าง
พูดไม่ออก
เฮ้ยไก่อร่อยมากเลยอ่ะกินไก่ก่อนไหมเออกินไก่ก่อน
เนี่ยไบรอันกินไก่
แกฉันรู้สึกผิดเลยอ่ะขอโทษนะ
หรือเรา challenge คุณชมพูโดยการกินแบบเต็มช้อน
ขอชิมให้หมดกันดีกว่าเดี๋ยวว่ากันฉันอนุญาตให้เธอเบรกแล้วกันนะฮะฉันจะลุยเองตับหวานใช่ไหมอันนี้ดูสีน่ารักเนาะเอามาลองลองตับหวานกัน
ตับหวานอ่าอันนี้ไม่น่าจะเผ็ดมาก
อืมไม่เผ็ดเลยอ่ะ
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยหาวชื้นนะ
อืม
เป็นไง
อันนี้ได้
อันนี้ได้
这个我真的对不起，我真的不知道中国人有多能吃辣的。
อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับคนจีนมาจากเมืองไหน
อ่า
แล้วมาจากเมืองไหน
เออแล้วอยู่มาจากไหน
เมืองใกล้ๆปักกิ่ง
ที่นั่นไม่กินเผ็ด
ไม่ค่อยกิน
ตำหมูยอนะฮะ อันนี้คือตำหมูยอนะอันนี้คิดว่าถ้ามองจากแบบผิวเผินแล้วคิดว่ารสชาติไม่ต่างกับตำรวม ไหวไหมอ่ะ <laughs> อันนี้ดี ตอนนี้เผ็ดสุดคือฉันว่าตำกุ้งสด
รู้สึกอันนี้ สองอย่างเผ็ดสุด
อ่ะต้มแซ่บอยากลองไหม
อันนี้ลองน้ำส้มน้ำน้ำซุป
อืม
อืมตอนเริ่มเริ่มมันไม่เผ็ดรู้สึกเปรี้ยวเปรี้ยวแต่ข้างหลังเนี่ยรู้สึกโหเผ็ดขึ้นแล้ว
เออ มันจะเซียนสวนโฮล่า
อืมใช่ใช่
แล้วกูแปลจีนทำไมอ่ะ
แปลว่า
อ่ะลอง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  เออว่ะ เหมือนจังหวะแรกที่มันสัมผัสกับลิ้นเนี่ยมันเปรี้ยวแต่พอจังหวะที่มันกลืนลงคอมันเผ็ดต้มแซ่บเขาอาจจะใส่เป็นหมูชิ้นแล้วก็ใส่เครื่องในด้วยอ่ะ อืมอร่อย
เผ็ดมากไหม
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดแต่เริ่มมาแต่ไม่รู้สึกว่ามันขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
แต่จิบน้ำฉันว่ามันต้องมี challenge เกิดขึ้น อันนี้ดูธรรมดาไป ให้เองตักให้ข้าเลยอะ
เออ
ถ้าให้ผมเลือกอันนี้เลย
ตาให้ด้วยแบบเต็มช้อน
มันจะเผ็ดจากเท่าไหร่กันวะ
จำช้อนใช่ไหม
ใช่
เอาเบาๆเลย
ไหนอ่ะเราเพื่อนกันเนาะ
โอเค
为了宝宝们我很爱你恭喜发财ไปจ้ะเว้ยไม่กล้ากินอ่ะบึ๊บเลยเหรอ
ขอคำเดียวแบบ อืม
เป็นไงบ้างไม่เผ็ดใช่ไหม
มันจะเผ็ด
ช้อน
จำช้อนใช่ไหม
จากเท่าไหร่กันวะ มันเลยคำว่าเผ็ดไปแล้วอ่ะ นี่คือนี่คือเผ็ดใช่ปะแต่ว่าส้มตำอันเนี้ยคืออยู่ตรงเนี้ย
最喜欢这个
有点酸有点甜对吧ฉันชอบอันนี้ที่สุด
嗯
เผ็ดสุดแต่ว่าฉันว่าอร่อยสุดเลยนะทุกคน หลังจากที่กินคำเมื่อกี้เข้าไป ข้างในคือไม่รู้สึกอะไรแล้วอ่ะ
อ่าให้ให้สิ่งที่กินได้ก็คือ
เผ็ดจริงวะอันนี้คือเหงื่อปลอมนะที่ทุกคนเห็นน่ะไม่ใช่เหงื่อจริง
เหงาปลอม
<laughs> จริงไม่เผ็ดใช่ไหมบอกเขาไปเฮ้ยเผ็ดอ่ะตำไทยก่อนตำไทยเป็นยังไงบ้าง
มีความหวาน
อืมมีความหวาน
ยังไม่เผ็ดยังไม่เผ็ดเลย
ใช่ เอาขี้โกงเหรอ
พี่สาวบอกว่าเต็มเต็มแค่นี้อ่ะครึ่ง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 
งำเป็นไงมีเวลาหยุดคิดหนึ่ง
มันจะยังไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดทีเดียวอ่ะมันต้องนิ่งแล้วมันก็จะค่อยๆมา
มันต้องอยู่กับตัวเองแป๊บหนึ่ง
เออ
เออแล้วแบบเผ็ดอย่างงี้มันเหมือนกับเผ็ดหม่าล่าปะบางคนที่ไม่เคยกินหม่าล่าจะแบบจะไม่รู้ว่าแบบเผ็ดไทยกับเผ็ดหม่าล่าต่างกันยังไง
อืม ปากไม่มีความรู้สึกก็คือเผ็ดมาล่า
เผ็ดหม่าล่านี่คือไม่ได้ถามอยู่หรอแบบเผ็ดหม่าล่า
อะไรนะ
<laughs> แกคนจีนไม่เข้าใจ
คืออะไรอ่ะ
เผ็ดหม่าล่าไง
เหมือนเผ็ดไหมล่ะ
อ๋อ
แล้วก็เล่นเสียง
เผ็ด อืมเผ็ดอันนี้อร่อยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยสิ่งที่เผ็ดไม่
你选的是不怎么辣
สิ่งที่เมนูไม่เผ็ดก็คือ
อร่อยหมด
อร่อย
รวดเนอะ
อืมปิ้งไก่อร่อย
ไก่ปิ้ง
อ่ะไก่ปิ้ง
เราอยู่คิดว่าสมมติว่า中国人来吃这个他们能吃的吗
ถ้าคนสีชวนคน云南กินได้อันนี้คือเผ็ดจริงถ้าไม่ใส่พริกให้แปดถ้าใส่พริกให้สี่
อืม หายไปครึ่งหนึ่งสุดท้ายก็คืออันที่มีพีกอะ
ถ้าอยากมีเพื่อนคนไทยต้องกินเผ็ดได้เพื่อนก็บอกถ้ากินเผ็ดไม่เป็นเวลาเจอแฟนของพ่อแม่อะกินข้าวอยู่ที่บ้านของแฟนอะ
อืม
พ่อแม่จะไม่ชอบเลย
บ้าทุกคนไม่เหมือนกันแกฉันก็ไม่กินเผ็ดนะ mission ก็คือพาไลอันไปกินเผ็ด ใครที่ดูอยู่นะคะ มีร้านไหนเผ็ดๆนะ คอมเมนต์กันมาได้ <laughs> 今天我觉得应该结束了，因为因为什么？
因为我们吃完了。
真的吃完了吗？大家看一下，我们只吃了大概不到十口吧，就是
嗯，
<laughs> นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าอยากให้ไลอันไปกินร้านเผ็ดๆที่ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ ไลอันบอกว่าอยากฝึกกินเผ็ดไว้จีบสาวไทย
ไม่เคยเลย
<laughs> แกพูด ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย